แดงอุทัยนะครับ
อีกสิบห้าคะแนน
เดี๋ยวทีมที่สองก็เป็นทีมศิษย์บ้านปู
ไม่แน่นะอีกสองสามปีอาจจะมีโค้งบ่วงหลัง
จากวัดน้ำวนนะครับ ทีมที่สามก็คือทีม
พอเด็กวัยรุ่นนี่หลังมันอ่อน แต่สามคะแนนเก็บเอาไว้ไอ้รุ่นเราในรุ่นใกล้เข้าโรงแล้วหลังแข็ง เเดินจะกระย่องกระแย่ง
สวัสสวัสดีครับสวัสดีน้องหมูรณชัยรอดยิ้มนะครับ
นะครับ อ่า เอาไปแหวกกำไรติดตะข่ายเอา
ทีมที่สี่ วัดดอกไม้
เอาไม่เป็นไรเออไม่เป็นไร อ่า
วันนี้อาจารย์
หนึ่งร้อยแปดสิบสามยี่สิบนาทีเศษ
เดี๋ยวเดี๋ยวทีมศิษย์วัดปกนะครับน้องดาวครับน้องดาวนักตะกร้อหญิงนะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ที่ยอดฝีมือในขณะนี้นะครับลงให้กับทีมศิษย์วัดน้ำปกด้วยนะครับคณะที่สี่ครับ
คณะที่สี่เหรอ อาจารย์อาจารย์
อาจารย์คณะสี่ใช่ไหมคณะหก
เอาไปตั้งมา
พี่พี่พี่พงษ์พี่พงษ์นั่งนั่งเชียร์ข้างหลัง
เออ
เดี๋ยวเป็นลม หลงอ่ะที่วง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 ยากนะ
หมดอารมณ์หมดอารมณ์
ครับเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ทีมทีมตำรวจแห่งชาติหญิงนะครับโดยน้องดาวครับ ก็ไปทำทำทีมเข้ารอบมือใหม่ที่องค์พระปฐมเจดีย์มาแล้วนะครับ
ศีรษะหมายเลขห้าอีกสิบคะแนน
ทีมของน้องดาวครับ
ฮะ อ่าหมายเลขห้าศีรษะเต็ม
สวัสดีครับ
เล่นท่าอื่นต่อไป
สวัสดีครับช่างกบรางน้ำนี่ก็
เออแนวดีเดี๋ยวก็เต็ม
นักกีฬาทีมสิบ บ้านปู่ครับ
เดี๋ยวอีกสองลูกนะครับ แนวดี หนึ่งร้อยเก้าสิบสามกำลังไล่อย่างหลักสองร้อยมาอย่างกระชั้นชิด ยี่สิบสองนาที เอาไปตั้งมาไหล
โน่น่าเข้าอยู่ อายุใกล้เคียงมาก
เข้าแล้วไหลหมายเลขสามอีกสิบสองคะแนน เอาละหลักสองร้อยมาแล้วนะครับ ต่อไปไล่หลักสามร้อย แม่บางกระสันมาพอดีเลย สองร้อยห้า ยี่สิบสามนาที เหลือประมาณสิบเจ็ดนาทีนะครับสำหรับคณะปิ่นเจริญ แปรหมายเลขสองสามคะแนน สองร้อยแปด แปรหมายเลข สี่สามคะแนน อ่าแปรเปอร์เอาให้หมดครับ ทุกลูกเป็นคะแนนทั้งนั้น สองร้อยสิบเอ็ด แม่บางกระสันมาอีกแล้ว
เออวิ่งไป
นะครับบัตรการกุศลนะครับใบละยี่สิบบาทนะครับลอตเตอรี่หนึ่งใบนะครับ ออกสองรอบรอบละหนึ่งใบนะครับ วันนี้เป็นหน้าที่ของคุณหมึกนะครับเดินจำหน่าย หัดเดินไว้ครับเดี๋ยวเขาก็รู้จักหน้าเองเพราะเดี๋ยวงานวัดก็เดินขายต่ออีกไม่กี่เดือนแล้วนะครับ อีกเดือนเศษๆ ก็จะได้คุ้นเคยหน้าตานะครับ เวลาผ่านไปอีกนิดเดียว ยี่สิบห้านาที ทำคะแนนไว้ได้สองร้อยสิบเอ็ด สำหรับคณะปิ่นเจริญ บางกระสานอีกแล้วเออมันเป็นยังไงกันนะครับ เออ หน้ามันมาแล้วพอลูกขึ้นไปมันเบียดเบิร์นหนี
เฮ้ย
เออเบาไปนิดนึงเออน่าเสียดายหมดยอดลูกละสองร้อยบาท
เวลาเวลาผ่านไปยี่สิบ ยี่สิบสองนาทีครึ่งครับ
นะครับ
คะแนนสองร้อย คะแนนสองร้อยสิบเอ็ดคะแนนครับทีมหมู่บ้านปิ่นเจริญสามจากดอนเมืองนะครับ ลงทำการแข่งขัน วันนี้เป็นคณะแรกครับทีมต่อไปก็ทีมศิษย์บ้านปู่นะครับ
เอาแปรตั้งมา ไหล เอาละโดดแล้วหน้ามาแล้ว เออเข้าแล้วไหลหมายเลขสามอีกสิบสองคะแนน
ทีม ทีมที่สามครับทีมที่สามศิษย์ปู่แปลกจากวัดโกกากใน
คะแนนรวมสองร้อยยี่สิบสาม
สมุทรสาครนะครับทีมที่สี่ก็ทีมศิษย์วัดนาโปกนะครับวันนี้มีน้องดาวครับสุดยอดนักตะกร้อหญิงของประเทศไทยมาลงทำการแข่งขันด้วยนะครับ ทีมที่สี่ก็คือทีมศิษย์วัดดอกไม้ครับจากพระรามสาม
เขาแหมสูงไปนิดนึง
ว้าว ได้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 
กำลังไล่หลักสามร้อยอยู่นะครับสำหรับคณะปิ่นเจริญ
เออใช้ได้เออ เนี่ยเนี่ยครับอุ้ย ร่วงใช้ได้
สองร้อยยี่สิบสาม
อันนี้ใช้ได้ แต่ว่ามันไม่แสงมันเข้ามันยังมืดไปหน่อย หรือถ้าอันนี้อะไร นี่คนละมุมนี่นี่ใช้ได้เลย ไม่ชัดเลย อันนี้ไอ้มันสว่างมันจ้าอย่างเงี้ยถ้าอันนี้มองถ้าเป็นมองคืนนะโอ้โหแจ่ม ใช่ มองคืนแจ่ม อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ยังชัดเลยเนี่ยถ้าไปถ้าไปออกกลางคืนนะโอ้โหเนี่ย เนี่ยเห็นหน้าเห็นเลย
อย่าลืมนะครับวันนี้มีด้วยกันห้าคณะนะครับ
เห็นพระเจ้าตากสินเนี่ยโอ้โหสวย
นี่เพิ่งทำการแข่งขันเป็นคณะแรกนะครับ ยังมีอีกสี่คณะ อ่าแม่สามเหลี่ยมหันมาพอดี
ไม่น่าเข้าไอ้เหี้ย
สวัสดีแฟนๆตะกร้อลอดห่วงที่เขาเข้ามารับชมกันในคลิปนี้นะครับ
สองร้อยยี่สิบสาม อีกนิดเดียวยี่สิบแปดนาที
สวัสดีครับคุณสิทธินันเอี่ยม สิทธินันเอี่ยมศรีนะครับเออคุณโอคุณโอพระเครื่องนะครับคุณโอนี่ก็สุดยอดฝีมือของการ การเลี่ยมครับการเลี่ยมพระมีมีศาสตร์และศิลป์ในการออกแบบ ได้สุดยอดอีกท่านหนึ่งนะครับ คุณโอนะครับคุณโอพุทธศิลป์เตะไปแล้วกับทีมศรีสุพรรณนะครับได้แชมป์ซะด้วยสิ ฝีมือครับฝีมือ
เข้าแล้วไล่หมายเลขสามอีกสิบสองคะแนน เต็มหมายเลขสามเล่นท่าอื่นต่อไป
สวัสดี สวัสดีครับคุณอะไรเนี่ย คุณชัยอะไรอะชัยชัยวาโลกอะไรชัยวาคอหรืออะไรไม่รู้เนี่ยครับอ่าน
หมายเลขสามนี่โยนลูกอย่างกระไซปักเลยนะครับเสิร์ฟ
สะกดไม่ค่อยถูก
เอ อนี่ครับ
<laughs> นี่นะน่าจะเป็นนักกีฬาทีมศิษย์ปูแปลกนะครับเนี่ย
นี่เขาเรียกว่าโยนลูกมีมาตรฐานนะครับ
สวัสดีครับพี่ชาญเงินงามนะครับ
และยังมีบางคณะเอาจับสองมือโยนเลย
ช่างกบรางน้ำรอดูทีมศิษย์บ้านปูอีกทีมช่างกบไม่มาเตะเหรอวันนี้
นี่นะครับมันแล้วแต่บุคคลนะครับห้ามลอกเลียนแบบนะครับเพราะว่าเขาจดลิขสิทธิ์ไว้แล้วนะครับ
มาไหมช่างกบมาไหม ผมยังไม่เห็นเลยเนี่ย หรือช่างกบไปเข้าดาวสวัสดีครับอาจารย์หนุ่มน้องแขมสวัสดีครับอาจารย์หนุ่ม
ไปโยนแบบเขาเดี๋ยวเขาฟ้องเอา
สวัสดีครับพี่ภควัฒน์สุริเยครับรับชมทางบ้านสวัสดีครับพี่
เอาแปรตั้งมา เอาเอาให้เต็ม
พี่จงเจริญโพทองคำนะครับหรือว่าท่านอาจารย์ปู่เอียงของ ชาวชาวตะกร้อเรานะครับ
สองร้อยสามสิบห้า
สวัสดีครับคุณประชาจุนคล้ายหรือว่าหรือว่าก้อครับอาจารย์ก้อครับอาจารย์ก้อ
บัตรการกุศลนะครับเหมือนเดิมนะครับใบละยี่สิบบาทลอตเตอรี่หนึ่งใบนะครับ
อาจารย์ก้อเนี่ยเป็นก็เป็นทายาทของ
รอบนี้คุณหมึกวันนี้เดินจำหน่ายนะครับ
ของของพี่แดงพญานะครับหรือน้าแดงพญาที่ ชาวชาวก็รู้จักกันดีนะครับ สวัสดีครับลูกหลานหลวงพ่อโต วัดขุนจันทร์ก็พี่พี่โก้ครับพี่โก้พี่โก้วัดอินนะครับโปรโมเตอร์
ลูกมันดื้อก็ต้องเตะกันต่อไปนะครับ
โปรโมเตอร์วัดหนังวุฒากาศแล้วก็
เพราะมีเวลาสี่สิบนาทีนะครับ
วัดท่าพูดในเดือน เดือนกุมภาพันธ์นะครับตั้งแต่ห้าถึงเก้านะครับสายห้าครับทางที่จะไปวัดตลาดน้ำดอนหวายนั่นแหละครับ ก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณ ท่านที่เคยสนับสนุนผมในการไลฟ์สดมานะครับตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ
โดนแล้วแม่
พี่ตุ๊กตา จากวัดเลไลครับเคยให้ผมมาตั้งแต่งานวัดเลไลสามร้อยบาทนะครับ
โอ้ย
แล้วก็ จ่าเต่าครับจ่าเต่าเคยให้ผมมาตอนที่งานไซน้อยสามร้อยบาทนะครับแล้วก็ หัวหน้าแก่ครับหัวหน้าแก่คุณแผนตลิ่งชันก็เคยให้ผมมาที่งานวัดไซน้อยสามร้อยบาทนะครับ แล้วก็หัวหน้าแม็กครับทีมสวนสมเด็จนะครับเคยให้ผมมาสามร้อยบาทแล้วก็ เมื่อวานนี้หัวหน้าหนุ่มนะครับร่วมสนับสนุนสนับสนุนมาให้ผมอีกสองร้อยบาทนะครับแล้วก็สดๆร้อนๆจากคุณแอนซาลอนนะครับคุณแอนซาลอนภรรยาของคุณวีระสว่างอารมณ์นะครับ
สองร้อยสามสิบห้า
ก็ ที่จาก
สามสิบนาทีเศษ
จากทีมวัดมะกอกแอนซาลอนนะครับ
เหลืออีกประมาณเก้านาทีเศษๆนะครับสำหรับคณะปิ่นเจริญ
ก็ร่วมสนับสนุนในการ เผยแพร่กีฬาตะกร้อลอดห่วงไทยในครั้งนี้นะครับและครั้งต่อไปนะครับขอบพระคุณมากครับผู้มีอุปการะคุณกับผมตั้งแต่
ไล่หลักสามร้อยก่อนนะครับเอาหลักสามร้อย
ตั้งแต่คนแรกและยันคนล่าสุดนี้ครับผมจำได้ทุกคนแล้วครับ
โดนแล้วแม่ ต่ำไปอีกนิดนึง
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับพี่ประเสริฐครับ สวัสดีครับคุณมือคว้าดาวเท้าติดดินนะครับสวัสดีคุณสิทธินันท์ด้วยนะครับ สำหรับพี่ตุ๊กตาพี่ตุ๊กตานี่ผมอาจจะไม่รู้จักครับพี่วิตา
เอาแปรหมายเลขเจ็ดสามคะแนน
พี่ตุ๊กตาคือภรรยาของอาจารย์ป๋องนะครับอาจารย์ป๋องทีม
สองร้อยสามสิบแปด
อาจารย์ป๋องทีมทนายสาธิตนะครับ
เออมันน่าจะเข้านะเนี่ย
คุณประสานเผือกหอมครับโปรโมเตอร์จัดงานวัดพิกุลเงินปีหน้านี้ครับ วันนี้ภาพภาพภาพดีครับเพราะว่าวันนี้ผมเอากล้องห้าสิบมาใช้ครับเมื่อวานนี้ ตั้งแต่ที่เริ่มใช้มาใช้กล้องสี่แปดครับวันนี้ใช้กล้องห้าสิบครับภาพมันชัดอยู่แล้วผมผมผมรู้อยู่แล้วครับว่าว่า ว่าเลนเลนเลนความชัดของกล้องมันเพิ่มขึ้นครับวันนี้วันนี้ลงกล้องห้าสิบเลยครับ ธรรมดาใช้กล้องสี่แปดครับวันนี้ลงกล้องห้าสิบทั้งสองตัวเลยครับ วันนี้วันนี้วันนี้ภาพชัดภาพรับสว่างก็ใช่ผมรู้อยู่ไงเพราะว่า ไอ้ไอ้สองเครื่องนี้มันมันกล้องห้าสิบ มันไม่ได้กล้องสี่แปด คุณฟักคุณฟัก สวัสดีครับสวัสดีครับพี่จงกลนะครับพี่จงกล
สามสิบสองนาที
แฟนๆแล้วก็ลอดห่วงทุกท่านนะครับรับชมจากที่ไหนสถานที่ไหนก็แจ้งข่าวเข้ามา
เหลืออีกประมาณแปดนาทีนะครับ ทำคะแนนไว้ได้สองร้อยสามสิบแปด
คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ทักทายกันครับเราชาวตะกร้อลอดห่วงด้วยกันครอบครัวเดียวกันนะครับ
บัตรการกุศลเหมือนเดิมนะครับ ใบละยี่สิบบาทลอตเตอรี่หนึ่งใบนะครับ คุณหมึกเดินจำหน่ายอยู่นะครับคุณหมึก
วันนี้วันนี้ใช้กล้องห้าสิบทั้งทั้งสองตัวเลยครับทั้งตัวที่เอาไปลงคลิป YouTube แล้วก็เอาตัวที่ไลฟ์สดเนี่ยครับกล้องห้าสิบ
อย่าลืมนะครับวันนี้ส่งท้ายปีเก่านะครับในแต่ละวัดก็จัดให้มีสวดมนต์ข้ามปีกันนะครับ อยู่ใกล้วัดไหนไปวัดนั้นเลยนะครับ
กูว่าแล้ว มันจะยินจนได้
แปรหมายเลขสี่สามคะแนน เต็มหมายเลขสี่ เล่นต่อไปถ้าเข้าไม่ให้นะครับแปร
เวลาผ่านไปประมาณสามสิบสามนาทีครับคะแนนสองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับ
สองร้อยสี่สิบเอ็ด สามสิบสามนาทีเศษ เหลืออีกประมาณหกนาทีเศษ
เพราะว่าเพราะว่าแต้มต่ำสุดที่สนามนี้ครับทีมเกตพลอยทำไว้สามร้อยสามคะแนนนะครับ
อาบัตรการกุศลนะครับใบละยี่สิบบาทนะครับ ถ้าถูกเอาลอตเตอรี่ไปหนึ่งใบนะครับ ไหลหมายเลขสองอีกสิบสองคะแนน คะแนนรวมสองร้อยห้าสิบสาม
คะแนนตอนนี้สองห้าสามครับ รับโชคปุ๊บปั๊บปีใหม่กันครับ สวัสดีครับอาจารย์บอยคุณจิราเพชร
สามสิบสี่นาทีเศษ
สวัสดีครับอาจารย์บอยครับ รับชมอยู่ที่ราชบุรีออกขอบคุณมากครับราชบุรีภาพ
คณะปิ่นเจริญมีบุ่งยอดลูกเดียวนะครับ
ภาพชัดเจนดีขอบคุณมากครับ
บุ่งยอดเพิ่งเข้าไปลูกเดียว
ก็ขอบคุณผู้ที่สนับสนุนผมในการเผยแพร่กีฬาตะกร้อลอดห่วงไทยด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณ คุณอนุรักษ์โสมนัสคุณฟารุตนะครับอาจารย์ฟารุตนะครับ รับชมในไลฟ์สดนี้เช่นกันนะครับ
สามสิบห้านาที เหลืออีกประมาณห้า
คะแนนสองห้าสามครับสามสิบห้านาทีครับเหลือเวลาการแข่งขันของทีมหมู่บ้านปิ่นเจริญสามอีกห้านาทีนะครับ
สองร้อยห้าสิบสาม เดี๋ยวถึงนาทีที่สามสิบหกผมจะไม่ประกาศเวลาแล้วนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องมิ้นน้องมิ้นน้องมิ้นคุณ คุณพิชชานนท์ภูลจินดานะครับน้องมิ้น
ฟังเพลงคำนวณเวลากันเอาเอง
น้องมิ้นทีมเด็กวัดมอนะครับ
แปรหมายเลขเจ็ดสามคะแนน
สวัสดีทุกท่านครับ
แปรหมายเลขเจ็ดเต็ม เล่นต่อไปถ้าเข้าไม่ให้นะครับ <laughs> ขึ้นมาโบกมือหมายเลขเจ็ดมีสิบห้าคะแนน อ่าเหลืออีกหนึ่งเมล็ดอ่าเอาให้เต็ม แม่ทำท่าจะเบิ้ล
โอ้โห การ สวัสดีด้วยนะ
สองร้อย เจ็ดสิบเอ็ด สามสิบหกนาที
ใช่ เออ
อ่าหมดเดี๋ยวแม่ค้ามันต้องสักสี่โมงนะครับอ่า
เออ เออ โอ้ยโดดธรรมโดดธรรมชาติด้วยนี่คุมน้ำหนักหน่อยอย่าให้เกิน กำลังดีกำลังดีคุมน้ำหนักหน่อย โดดธรรมชาติด้วย
สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
เออ
เอาบัตรการกุศลเลขที่ออกหมายเลขเก้าครับหมายเลขเก้า
ได้ได้ ได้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 สองอย่างเลยใช้ได้ได้สองอย่างใช้ได้
อ่าหมายเลขเก้าครับ
ผ่อนหนักผ่อนเบาได้เนี่ย เวลาการแข่งขันผ่านไป ยี่สิบหก นาทีครับ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คะแนนครับทีมหมู่บ้านปิ่นเจริญสาม
สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คะแนนครับหมู่บ้านปิ่นเจริญสามจากดอนเมืองนะครับ เดี๋ยวเวทมือใหม่ครับเวทมือใหม่ครับ
อ่า ดูซิจะไล่หลักสามร้อยได้ไหมสำหรับคณะปิ่นเจริญ
มูมู
เอาละครับผมไม่ประกาศเวลาแล้วนะครับมิวสิก
ฟังเพลงไปครับ เหลืออีกสามนาทีครึ่ง
กีฬาเตะลูกไว้ กีฬาแบบไทยไทย ทั่วโลกกำลังสนใจ ตะกร้อของไทยก้าวไกลสู่โอลิมปิก ชาวโลกเริ่มเปิดยอมรับกีฬาต้นตำรับจากบรรพบุรุษไทย หัดกันมาตั้งแต่อ่อนแต่ออกขโมงเข่าไหลศอกตอบโต้กันถึงใจ คัดไปทั่วไทยจนได้แชมป์มาตีตราติดสแตมป์ได้เป็นแชมป์ประเทศไทยเป็นตัวแทนของคนไทยไปทั่วโลกเป็นตัวแทนของคนไทยไปทั่วโลกขอให้ท่านนำโชคชื่อเสียงกลับเมืองไทย กีฬาเป็นลูกไว้ กีฬาแบบไทยไทย ทั่วโลกกำลังสนใจ ตะกร้อของไทยก้าวไกลสู่โอลิมปิก ฝรั่งเขาก็ยังฝึกหัดเราคนไทยเจนจัดคัดตั้งแต่เยาว์วัยให้เยาวชนสนใจในตะกร้อประเทศชาติเฝ้ารอนักเตะตะกร้อไทย แข่งที่ไหนตะกร้อไทยต้องติดบอร์ดทั้งตบทั้งหยอดจนได้เป็นผู้นำไทยตะกร้อไทยชิงไทยทุกแมตช์ ตะกร้อไทยชิงไทยทุกแมตช์โช เขาเชียร์กันแซ่บเพื่อศักดิ์ศรีคนไทย วันนี้ต้องมาเชียร์กันหน่อย เอ้ามาเชียร์กันหน่อยส่งแรงใจเต็มที่ พอชนะไทยเป็นเรื่องสำคัญขอเพียงความสัมพันธ์ฉันน้องกันที่ ตะกร้อไทยชิงไทยในวันนี้ ตะกร้อไทยชิงไทยในวันนี้เชียร์กันให้เต็มที่เต็มกำลังใจ ส่งสวยๆส่งสวยๆ ฟาดไปเลย มันเน่ ฟาดฟาดล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกให้ดีหน่อย วันนี้ต้องมาเชียร์กันหน่อย เอ้ามาเชียร์กันหน่อยส่งแรงใจเต็มที่ แพ้ชนะไทยเป็นเรื่อง
เอาละครับทำคะแนนไปได้สองร้อยเก้าสิบสี่นะครับ
ทีมหมู่บ้านปิ่นเจริญสามครับ
สำหรับคณะปิ่น ปิ่นเจริญ
ทำคะแนนไปได้สองร้อยเก้าสิบสี่คะแนนนะครับคลิปนี้ก็ขอจบ
บุญย่อลูกเดียวนะครับ มารับประทานน้ำได้ที่ด้านขวามือผมนะครับทางสีส้มนะครับ
ไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณแฟนๆแล้วก็ลอดห่วงทุกท่านที่เข้ามารับชมกันในคลิปนี้นะครับ
นี่ครับหยิบน้ำดื่มได้เลย
เดี๋ยวคอยติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ
นะครับ ต่อไปเป็นหน้าที่ของศิษย์อาจารย์ปู่นะครับ
สวัสดีครับ